คนนี้ตาแตกแล้วบอกว่าดำมันมี
นึกว่านักท่องเที่ยวที่ไหนเมื่อกี้
ตอนแรกอ่ะที่กำลังถ่ายรูปกันอยู่ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเราเห็นไกลๆแล้วแบบสวย กำลังโบกไม้โบกมือเราก็ไม่รู้เรานึกว่านักนักท่องเที่ยว เราก็เลยโบกไม้โบกมือกลับ ไม่คิดว่าจะเป็นอ่าเกสที่เข้ามา แล้วพอเขาขึ้นมาบนเรือเราแบบโอ้โหคนนี้แบบ สวย
พี่อาร์มเนี่ย react พี่อาร์มตอนที่เห็นเจสซี่เนี่ยอื้อหือแสดงถึงความเป็นคนดีมากๆ แสดงความเป็นคนดีดีแบบไม่ห่างเหินแหมอะไรจะขนาดนั้นพี่อาร์ม
ตอนเดินเข้ามาแล้วเอ้า เจสซี่เหรออะไรเงี้ยก็ตกใจกันผู้ชายสี่คนก็ อืม อืมก็แบบ จ้องมองอยู่นะอะไรเงี้ยแต่ก็สวยนะหมายถึงว่า สวยในลุคแบบอินเตอร์อืม ก็คือดูดีอยู่ไอ้กายกายกายน่าน่าจะสนใจใช่กายนี่ตัวดีเลยดูเหมือนมันจะชอบนะชอบแบบ โหเด็ดนะเด็ดนะอะไรอย่างงี้
ไอ้เหี้ยตรงมันปีนอยู่มันปีนขึ้นมาแล้วมันก็แบบโอ้ยเหี้ยสวยสัตว์ หุยหุยอย่างเงี้ย กูแบบเก็บอาการหน่อยเพื่อนเก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อย
เดินมาก็คือสเปคเลย คนนี้ก็คือสเปคมากๆฝรั่งหน้าตาฝรั่ง แล้วยิ่งประกอบกับเจนเจนก็เริ่มงี่เง่า แล้วก็เลย มา สนใจเจสซี่แทน ระหว่างที่เจสซี่เดินมา เจนเจนก็ดิ่งเข้าหาเจสซี่เลย เหมือนตีตัวว่าสนิทกันนะกายเห็นแบบว่า เดินเข้าหาเลยแล้วก็แค่คุยแบบ ทำแบบสนิทนะ แต่เหมือนที่รู้ๆมาไม่ได้ ขนาดนั้น
We come alive in the nighttime. Something about how we dance in the moonlight. That look in your eyes, it tells me that you want me and all my loving. We come alive in the nighttime.
แล้วมีครั้งหนึ่งถิงคือไปผลักแฮกลงน้ำแต่ว่าผลักแบบแมนๆเลยนะ เข้าไปแบบปึ้งแล้วก็ลงน้ำอย่างเงี้ยอืมแต่ก็สนุกดีอ่า อ่าสนุกที่ได้ไปแบบไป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 เล่นกับเขาอืมแต่ว่าคงจะแบบอาจจะเล่นแรงไปหน่อย <laughs> ใช่เขาไม่โกรธเราหรอกเขาก็บอกว่าโอ้โหแบบยังไม่ทันตั้งตัวเลยมาอย่างนั้นคือ ไม่มีทางแบบไม่ตกน้ำ
ถิงเขาก็มาเล่นกับแฮกเราวิ่งชนกันบน มันเหมือนแบบ มันเป็นจ้ำเอาไว้กระโดดอย่างเงี้ยเออแฮกก็รู้สึกเฮ้ยไอ้เหี้ยเขาก็ดูเข้าหาเรามากขึ้น เออก็รู้สึกดี
เขาอาจจะชอบแฮกจริงๆก็ได้อะไรเงี้ยเริ่มไม่แน่ใจแล้วตอนนี้ดูเหมือนเขาอาจจะชอบชอบแฮกมากกว่าอะไรเงี้ย
ก็มีมีแอบดูบ้างตอนดำน้ำตอนกำลังจะกลับมาก็แบบ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงล้มอีกแล้วล้มอีกแล้ว แฮกช่วยหน่อยแฮกช่วยหน่อย อืมเห็นอยู่เห็นภาพอยู่ถามว่าเหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยนะที่ต้องดูแลเจินเจิน แล้วก็ล้มปลอมเหรอพี่ตรงๆกับพี่อาร์มก็บอกว่าอ๋อตอนตอนนั้นคือแบบนั่งมองกัน อ๋อล้มล้ม ล้มเหรอเออเออเอออย่างนี้เลยน่าจะแสดงแหละมันยาใช่มันยาเยอะคนนี้
ในความคิดนะคิดว่าที่กายเริ่มปันใจเนี่ยเพราะคิดว่าอืมคนที่กำลังแบบคิดว่าน่าจะ โอเคกับกลายเป็นคนที่ไม่โอเคคิดว่าจะใสๆแต่กลายเป็นร้ายลึกอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน้องกายเนี่ย ก็อาจจะดูออกไม่ได้แบบโง่อย่างที่เคยคิดไว้ตั้งแต่แรก
วิแฮกแอบมาพูดทีหลังด้วยนะ ว่าแบบว่าเจินนะพยายามแบบเออบอกว่าอย่าให้เขาไปเล่นตรงนั้นเดี๋ยวมันจะขึ้นลำบากหรืออะไรเงี้ยนางก็ตุ้งตัวลงไปเลยจ้ะ <laughs> ผู้ชายมาเมาเองเลยอ่ะไม่ได้ถามด้วยเราไม่อยู่ตอนนั้นเราไปดำน้ำอยู่ไง
ตอนนี้แฮกว่าเจินน่ะเป็นเหล้าที่แรง แต่ยังไม่กลมกล่อม แค่นั้นเองแฮกว่าเขาก็แรงพอตัวแฮกไม่รู้ว่ากายมันตาสว่างหรือยังแต่ว่าแฮกว่ามัน สนใจเจสซี่ไปแล้วแต่ตาสว่างไหมไม่รู้ แต่มันพุ่ง